ขียนดินเก้าเจ็ดหนึ่ง
ปู่เขียนลงให้แน่ค่ะบาทนี้เขียนสามตัวเลยค่ะบาทนี้ ปู่สิเขียนสามตัวว่าหันได้สองตัวแล้ว
โอ้ยมันดีแข็ง
สี่แค่
อ่ะ
อืม
อืมตัวใหญ่เลยครับทีนี้ ครับผมกราบ
ค่ะ
เม็ด
นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะ
อ่าอ่าเจริญเจริญ
ครับผม
เอฟ ซี ฝากกันเฮ็ดหยังกับปู่อันเม่มแตกบ่ค่ะ
เออเมี่ยมแตกเขาเจ้าสิซ้อม
จ้าเพิ่นเพิ่นมาให้มอบปัจจัยให้ปู่นั่นไปบำรุงเม่มค่ะห้าร้อยบาทเอาโอปอ
ครับผมสาธุครับปู่
เขาซื้อวางได้เด้อผู้
สาธุอัน
ถวายมา
เออซื้อหยังเนาะบาทนี้อยู่ในโทรศัพท์นี่เราปู่เดี๋ยวหาก่อน
โอ้ชื่ออะไรไม่รู้ครับผม ครับ
สิแผ่เมตตาเขาเจ้าถือตัวส่ง
โอ
จ้า
ทางจิตถือตัว
้ อ่ะปู่รับปัจจัยก่อนครับผม นะครับสาธุครับปู่ครับ
เดี๋ยวเด้อลูก เบิ่งซื้อเพิ่นก่อนเพิ่นโทรมาของเจ้า
ก็ตอนใส่ซ้ำนี่มันขึ้นแต่ว่าลอยเท่าโตตัวนี้
สาธุครับปู่ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยเรื่อยๆอยู่เด้เพิ่นว่า
มีทรงผลบุญ ฮะ
อืม
เพิ่นว่าสิอันค่อยเรื่อยๆเพิ่นก็ตามตาตาเพิ่นก็บ่มีเงินกันเนาะ
อืม
นี่เด้
เออค่อยเป็นค่อยไปโอ
ซื้อหยังเนาะนี่
ครับ
อืมเดี๋ยวได้ค่ะ
เอาชื่อเอาชื่อก็พอ
โยมผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะนางภาวินีค่ะ
ผู้หญิง อ่าโอเค
พาวินี่
ค่ะนางภาวินีนะคะ
ภาวินีนะครับ
นางภาวินีถวายปัจจัยสร้าง
ค่ะ
ทางเมรุ
บูรณะเมม
บำรุงเม่ม
ห้าร้อยบาทบำรุงเมมห้าร้อย
อืม
ค่ะพาภา
บาท
ครับผม
วินี
ถึงมือปู
สาธุครับ
สาธุ
แล้วเด้อสาธุค่ะ
ค่ะเพิ่นนี่เพิ่นมอบให้ปู่เป็นผู้จัดการ
รับแล้วละ
เดี๋ยวแต่ปู่สิไปแนวใดเพิ่นสิมาเรื่อยๆอยู่ เพิ่นสิซอยปู่เรื่อยๆอยู่เพิ่นว่า
ผู้เอิ้นใส่ที่เฮาแผ่เมตตาจิตส่งให้เขาเจ้า
จ้า
จ้า
เป็นในส่งผลบุญให้
ครับ
เขาเจ้าบ่รู้โตดอกยามมาส่งนั่น
จ้า
<laughs> แต่รู้ตัวก็ว่าเป็นคนแล้วเนาะปู
พี่น้องอัน พี่น้องตายไปตกนรก ผู้หนึ่งฝันเห็นอยู่ในขุมนรกพุ่นซอยแนวทรมานไรข่อยมาเฮ็ดอยู่สามมื้อข่อยไข่อยู่สามมื้อกันเลย
ฮะ อันผู้ใดเพิ่นฝันจังใดก็ค่ะ
ฝันว่าตกนรก
ตกนรก
ฝันว่าตกนรก
ผู้ตายตกนรก
อืม
ฝันในผู้อัน
ญาติเพิ่นฝันเกี่ยวนี่บ่
ฝันเกี่ยว
โอ้
เลยมาเฮ็ดให้ก็ญาตินำกันนั่นละ
อืม
จ้า
ผู้มาเฮ็ดให้เป็นพระกับไข่นำกันนี่วะเนี่ยอันผู้นั้นพอดีมือที่สี่ว่าอันผู้อันฝันนี่ฝันว่าเดินผู้ตกนรกขึ้นมาแต่งตัวจักเคยงามบัดนี้
อืม อื
โอ้ได้ขึ้นสวรรค์หนูนี่
ม
บ่ได้ขึ้นมาเมี่ยงเฮาหลังบ่ได้ขึ้นสวรรค์ดอก
โอ้
โอ
บ่ได้ขึ้นสวรรค์ขึ้นมาเมืองมนุษย์
้
ขึ้นมาแต่งตัวงามอยู่นำหมู่ตะกี้อยู่ในคุ้มพุ่นซอยแหน่ซอยแหน่พวกโจงกระเบนแดง
อื
ถือหัวคุ้มเพิ่นโยน
ม
โอ้
อืม
แล้วมาพิจารณาเบิ่งมันว่าสมควรที่ไปตกกับใบพุ่ม
ครับ
ซ้ำนี่ คิดว่าตอนทำบุญแน่สิมันจะได้ซอยเจ้าของนำมันนะ
อื
ครับผม
ม
ก็ถึงมาสวดซอย
เพิ่นเสียไปแล้วละญาติฝันเห็นว่าไปตกนรก
เสียโอหลายปีตัว
เพิ่นก็เลยมาแผ่บุญให้จังซี่บ่ค่ะ
เออ
มาให้ปู่ช่วย
ให้พระเราไม่เฮ็ดให้
มาให้ปู่
มาให้ปู่ช่วย
ช่วยแผ่บุญ
ให้ให้พ้นออก
เพื่อช่วย
ให้
จาก
ให้แผ่เมตตา
ขุมนรก
ก็
โอ
เพิ่นมันบ่
ก็ให้ดีขึ้นเนาะ
้
มันบ่อันถึงกับอันตอนเป็น
อืมรับ
โยมจังซี่นะเป็นคนจังซี่บ่ถึงกับอบายภูมินะ
ครับ อ
เพิ่นอายุจักืปีล่ะปู่เพิ่นเสียน่ะปู่
ม
โอ้ยแต่หลายปีแล้วจักมันจักปีแล้วเราเป็นรุ่นพี่
อื ม
อืม
ภูมิวัดภูมิบ้าอันผีอยู่วัดบ่มาบอกปู่บ่ค่ะงวดนี้
ครับ
บ่ฝันบ่นมีแต่ผู้อื่นฝัน
ฝันว่ายังไงครับปู่
ฝันที่ผ่านมาก็มีแต่ผู้อื่นฝันก็บ่ได้ซื้อเด้ มันสิซื้อได้สองตัวคืองวดผ่านมา สิซื้อแปดสองกับเก้าศูนย์ไปนำแต่แปดสองเก้าศูนย์มาสับ
ค่ะ
โอ
ปุ่นบ่มี
้
คุยกันอย่างดีแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ฝันเห็นแม่นั่น
โอ้กะเก้าศูนย์ก็ออกเก้าศูนย์
อืมตรงตรงตรงเลยนะครับ
แล้วถามเล่าเด่นยายเจ้าตีใส่ตัวใดเจ้าฝันแบบนี้
หกเก้าศูนย์ อืม
แต่ว่าตาวันนั้นให้ผู้พาตีตีใส่แปดสองแล้วตีใส่เก้าศูนย์
เออ
อืม
ไม่แม่ก็ว่ามันเก้าศูนย์แล้วเราว่า
ครับ
ค่ะ
สิลองซื้อเราก็ดีไปฮอดใกล้มือก็ เบ้าเลยเอาแต่แปดสองมานี่เก้าศูนย์เบ้า
อื
เก้าศูนย์ตรงๆบ่เอาซ้ำเนาะปู่
ม
แต่ว่าไปเฮ็ดน้ำมนต์อยู่เฮียนงานเจ้าเลยทั้งเช้าทั้ง ค่ำนั่นล่ะ ก็ได้บอกเขาเจ้าไปละบ้านนั่นบ้านบ้าน
ตัวไหนครับปู่ครับ
บอกเก้าเจ็ดก็มันหนึ่งเจ็ด
งวดนี้ใช่ไหมครับ
ถึงวันนี้เมื่อเช้าเห็นละ
ปา
โอ้
เมื่อเช้านี้นะครับผม
ตัวตัวไหนนะครับเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
เก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
บอกแค่นั้นละ นะมันเป็นขันน้ำมนต์
อืม ขันน้ำมนต์นะครับ
ขันน้ำมนต์นะครับผม
งานงานหยังปู่
งานนั้น เฮ็ดบุญหาผู้ตาย
อืมบอกบอกตัวใดก่อนค่ะ
คือเปลี่ยนเฮียนให้ไม่ยังงาม สามผู้ตายเป็นตัว
เก้า เก้าเจ็ดบ่ค่ะปู่บอกเขา
เก้าเจ็ด
จ้ะกลับ
เก้าเจ็ด
กลับตัวใดค่ะ
กับสิบเจ็ด
อืม
อ๋อมันตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกันนั่นละ
เอาปู่อันเก้าเจ็ดนี่ เป็นเก้าหนึ่งได้ป่ะค่ะ
ได้ตัว
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ
เห็นบ่ค่อยบอกของเจ้าไปสี่เจ็ดเจ็ดสี่มันยัง
อืม
นี่สี่หนึ่ง
เจ็ด
อืม
เจ็ดคำหนึ่งมันแทนกันค่อยบ่ขึ้นฟ้าเด้
โอ
จ้ะ
้
เว้าไปแล้วบ่ขึ้นฟ้าเด้ว่าเว้ากับพวกเจ้าสี่เจ็ดงวดผ่านนั่น
อืม
อืม
เป็นหกเจ็ดด้วย
เป็นหกเจ็ดน้ำบอปู
แล้วตัวที่กลับเพราะตัวหน้า
ตัวร่องเนาะ
ถ้ามันปิ่นหัวมัน
หกเจ็ดหกหนึ่ง ปีนกันอยู่เนี่ยเนาะเลขหกกับเลขเก้า
ครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยปู่บอกว่าวันนี้ ปู่จะเขียนดินให้มันมันหมานใช่ไหมครับปู่
ตัวใดปูปูสิเขียนตัวใด
เออตัวไหนครับปู่
ปู่สิเขียนตัวใด
โอ้ยก็สิเขียนซุมนี้ละ
นะครับให้ปู่หน่อยครับผม
นี่ครับนิมนต์นิมนต์ปูนะครับ
อืม ปูว่าเขียนเป็นออก
ตรงนี้เลยครับปู่นี่ นิ่มๆครับ
อืมเขียนงามใด
อืม
ตัวใดเขียนลงดินนี่เขียนเป็นออกเนาะ
ออกงามนั่น
อืม
สิเขียนทางไหน
ข้างนั้น
ทางตะวันออกเลยครับปู่
อ๋อปูกำลังหาที่
แล้วแต่ปู่แล้วครับ
ตอนเขียน
ปู่กำลังหาทิศเนาะค่ะ กำลังเบิ่งฤกษ์
เขาเขาเขาหมุนในหันรถ
อืม
มันเท่ากับเป็นเลขสามตัวกัน
ตัวไหนค่ะปูสามตัว
นั่นแหละ เก้าเจ็ดหนึ่งนะ
เก้าเจ็ดหนึ่งโอ
อืม้
ปู่เขียนดินเก้าเจ็ดหนึ่ง
ปูเขียนลงให้แน่ค่ะบาทนี่เขียนสามตัวเลยค่ะบาทนี้ ปูสิเขียนสามตัวว่าหันได้สองตัวแล้ว
โอ้ยมันดีแข็ง
มีแค่
นะ
อืม
อืมตัวใหญ่เลยครับทีนี้
เก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง
เอาไปม้วนเอา
อ่าปูเขียนให้เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้า
เก้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
เขียนลงดินยามใดออกยามนั้นนะครับผม
งวดงวดถัดมาซื้อสิบห้าไปออกสิบสี่
อืม
อืม บาทนี้เก้าศูนย์นั้น เขาบอกปูก็ว่าเอา
เอาไปซื้อแปดสอง
มีสองอย่างเด้
อืม
ก็คิดได้หรอกมันได้สิ สิตั้งสองเอามามาเอาตั้งแต่สองกันอย่างเดียวเก้าศูนย์บ่ครับ
ครับ
มันเป็นน้ำบดมันเป็นน้ำอีหยังเด้
อืมเก้าเจ็ดหนึ่งนะปู่เนาะ
เออเอาเก้าเจ็ดหนึ่ง
นี่นะอันเอฟซีทำบุญแล้ว
สามตัวเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ
ก็สิได้บุญน้ำปูแล้วบัดนี้
นี่นะครับปู่เขียนดิน
ได้โชคน้ำปูแล้วบัดนี้
เขียนลงดินยามใดออกยามนั้นนะครับผมเอฟซี
เรามึงได้หาเทียมันแม่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ก็บ่บอกว่าซื้อให้ซื้อขายให้แค่หน้าไปซื้อบ่บอก เพราะว่ามันอยู่กับบุญอยู่ของน้ำ
สิบ่มี
<laughs>
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
หน้าดำเลยปูมันสิบ่ได้กินข้าว
เออ
อืมเดี๋ยวไม่มีข้าวกินนะปู่
ไว้
<laughs>
เด็กงามเนาะค่ะเนาะ
เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับผม
เลขงามอยู่เนาะ
เป็นขันน้ำมนต์บ่ค่ะปู่
ขันน้ำมนต์
น้ำมันต์ยังไง
ขันน้ำมนต์งามทีเดียว เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับปู่ก็เขียนลงดินให้เลยนะฮะ
เน้นตัวใดกับปูบัดนี้
ค่ะ
นะ
เน้นตัวใดนี่ เน้นสามตัวบ่หรือสองตัวปู
ขยายไว้ได้นี่นะก็คือพวกเจ้าเขียนนี่เด้
ครับ
อืม
แต่ว่าหลักๆนี่เก้าเจ็ดบ่ปู
อืม
อืม
นี่บ่ นี่เนาะหลักๆเนาะ
เออ
อันนี้เป็นตัวอันแปร
อันแต่งงานแต่
ตัวเดียวกัน
แปดกับสาม จะสังเกตดีๆเด้อ
ค่ะ
แปด
อืม
ผ้าเครื่องมึงได้ออกเป็นสามมากวักเลย
ค่ะ
ครับ
นั่นละแปดกับสามแทนกันปั๊บมัน
อืมอ๋อ นี่นะครับผม ปู่ให้ดูชัดๆเลยนะปู่เนาะ
ถ้าขึ้นมักมักอยู่ดิ
มักตัวไหนครับปู่
มักบอก มักหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอยู่ดิ
หม้อ
อืม
ถ้าตัวมักในใจ
โอ้ คือปู่เขียนดินให้เลยนะครับผมเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าปู่ปู่ชอบเป็นพิเศษคือตัวไหนครับปู่
ขึ้นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ปู่ปู่ชี้ให้ดูหน่อยครับผม
เอาเอาเอาไม้ชี้
เอาไม้ชี้เลยครับผม
อ๋อ
นาน
ครับ
โอ
แต่ว่ากลับดิ้
แต่ว่ากลับเป็นเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
มันก็เดียวกันแล้วว่ากลับก็ ว่าถ้าใครกูกลับซะซะ งั้นว่าสั่น
<laughs> เมียนอยู่ครับปู่ เอาเก็บหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางปู่เขียนดินนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของปู่เขียนดินนะครับผม
นี่นอนรับอยู่ ตัว
นะครับงวดที่แล้ว เก้าศูนย์นะครับผม
แต่บุญนี่เป็นไปเยอะไปไปไปซื้อไปยัง
เอายังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม
ไปนี่ว่ามันเป็น
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จะออกภาษาแล้วห้ามพูด นี่ภาษาก็จะเจอนี้ด้วย